ฉลองข่าวดีค่ะ IG ของ Lisa blackpink นะคะ มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นค่ะ แตะทะลุนะคะ 69 ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ เพราะใช้เวลาค่ะเพียงแค่ 11 วันเท่านั้นนะคะ ก็มีผู้ติดตามค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีก 1 ล้านแล้วนะคะ และก็ยังเป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกด้วยค่ะ เพราะว่าทำให้เธอนะคะ มีผู้ติดตามใน IG ค่ะ สูงมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้มีการขยับอันดับขึ้นมานะคะ จากอันดับที่ 4 ของเอเชียค่ะ กลายมาเป็นนะคะอันดับที่ 3 แทนคุณชัดดาคาปูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งอันดับที่ 1 ตอนนี้นะคะ เป็นของคุณวิรัตนะคะ ส่วนอันดับที่ 2 ค่ะ ก็เป็นของคุณปิยังกาโชปานะคะ ซึ่งเนี่ยก็ห่างกันไม่ไกลเนาะจากอันดับที่ 2 สักเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่าค่ะ สู้ต่อไปค่ะ คาดว่านะคะ ไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนนี้นะ น่าจะขึ้นเป็นอันดับที่ 2 นะคะ แล้วก็น่าจะได้ฉลอง IG ของเธอค่ะ แตะทะลุ 70 ล้าน follower อย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เธอจะอยู่ในอันดับที่ 3 ของระดับเอเชียแล้วเนี่ย ต้องบอกว่า IG ของเธอค่ะพิเศษมากๆนะคะ เพราะว่ามีคนกดไลค์นะคะ ถึง 4 โพสต์ด้วยกันแล้วนะคะ ที่มีคนกดไลค์เนี่ยทะลุนะคะไป 10 ล้านไลค์ขึ้นมานะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสถิตินะที่คนเอเชียด้วยกันเนี่ย ตอนนี้มีน้องลิซ่าเท่านั้นค่ะที่ทำได้นะคะ ส่วน IG นะคะของสาวๆ blackpink คนอื่นๆนะคะ ตอนนี้ค่ะก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ IG ของเจนนี่ค่ะอยู่ที่ 58 ล้าน5แสนกว่านะคะ ในขณะที่ของพี่ซูค่ะอยู่ที่ 52 ล้าน1แสนกว่านะคะ แล้วก็โรเซ่ค่ะอยู่ที่ 51 ล้าน8แสน5หมื่นกว่านะคะอ่ะก็มาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ มาฉลองนะคะ แสดงความยินดีให้กับน้องลิซ่ากันได้เลยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า